อาจารย์ อาจารย์
ใช่ใช่แกไหม
ใช่พี่เสียงนี้
ใช่ใช่ไม่เชื่อเลยนะ
เสียงนี้เลยเหรอ
เอาอาจารย์จำผมไม่ได้เหรอ ไม่ใช่ผมแล้วจะเป็นใครอาจารย์
อ๋อคำนะ
เดี๋ยวอาจารย์ลงมาเหรอ โอเคอาจารย์เดี๋ยวผมนั่งรอ
เฮ้ย
อาจารย์
กราบสวัสดีพี่พี่ FC ทุกทุกๆท่านเลยนะครับ ผม King NG นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสว่างก็กลับเข้ามาในป่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะทุกคน แต่วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ ผมมากับนี่นะทุกคน
สวัสดีครับ ผมพีชมป่าครับ
แล้วก็น้องชายผม
สวัสดีครับผมโยเดินตามป่าตามเขานะครับ
ครับผมก็วันนี้น้องชายผมจะพาไปไหนนะพี่
ไปหาท่านอาจารย์โทนครับทุกคน
ใช่ครับทุกคนก็อาจารย์โทนผม ส่วนตัวผมเนี่ยไม่เคยเจอท่านเลยนะ ทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะ ทุกคนแต่เหมือนน้องโยเคยเห็นใช่ไหม
ใช่ครับเคยเห็นรอบหนึ่งครับ
อืม ก็เลยวันเนี้ยจะให้น้องพีเนี่ย เป็นคนนำทางขึ้นไปหาท่านนะ แล้วก็จะไปคุยเรื่องสมิงด้วยนะ
ใช่ครับ
เพราะเห็นน้องชายบอกว่าเอออาจารย์โทนเนี่ย คือแบบเก่งเรื่องแบบอะไรนะ
แบบปราบสมิงพีหรือชำนาญมาก
ปราบสมิง คือใช่ครับทุกคนก็ ก็อยากไปคุยกับแกนะอืมจะให้มาช่วยปราบไอ้คนเลี้ยงสมิงด้วยนะทุกคน
ๆใช่ครับ
ก็วันนี้ก็มีโอกาสก็เลยมากับน้องชายเลยทุกคน แต่ตอนนี้ก็เดินขึ้นมาก็ได้ไกลแล้วนะ
ตั้งแต่เช้าแล้ว
ไกลแล้วเดินตั้งแต่
อืม
อ่ะพี่
เช้าแล้วนะ
ก็เดี๋ยวต้องเดินขึ้นไปอีกนะ เพราะน้องพีบอกว่าอยู่ท่านเนี่ยอยู่ด้านบนนู่นนะครับ ทุกคน ก็เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลานะ เดี๋ยวเรารีบเดินทางไปหาท่านอาจารย์โทนดีกว่านะครับ ทุกคนไป
เดี๋ยวผมจะเป็นคนนำทางให้
ไปทุกคน
กินกับน้องโยนะ
ก็วันนี้ให้น้องชายผมสองคนนะเป็นคนนำทางนะ ก็น้องชายสองคนเนี้ยก็เคยมาหาท่านอาจารย์โทนแล้วนะแต่ส่วนตัวผมเนี่ย ครั้งแรกเลยนะทุกคน ก็วันนี้ เห็นน้องชายบอกจะขึ้นแวะมาหาท่านอาจารย์โทนมาคุยเรื่องปราบสมิงนะ ผมก็จะไปคุยเรื่องที่ผมเจอกับไอคนเลี้ยงสมิงนะทุกคน คือก็อยากให้แกปราบนะ เพราะดูทรงแล้ว ไอตัวเนี่ย คือมันปราบยากมากเลยทุกคน ก็ตอนเนี้ยพวกผมนะ ก็ได้เดินขึ้นมา ได้ไกลแล้วนะทุกคน คือ ก็ตอนเนี้ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องขึ้นไปอีกไกลไหมแต่เห็นน้องชายบอกก็ข้างบนนู่นนะก็ผมจะเป็นคนคอยดูหลังให้กับน้องชายนะทุกคนไม่รู้เหมือนกันว่า พวกมันจะโผล่มาทางไหนนะทุกคน แต่ก็คอยดูลาดเราด้านหลังไว้นะผม ก็ป่าแถวนี้ก็เงียบนะทุกคนก็มีแต่เสียงนกนะครับ <coughs> ไปทุกคนเดี๋ยว รีบเดินทางกันดีกว่านะครับ ทุกคนก็เดินทางมาตั้งแต่เช้าละ เดี๋ยว คลิปนี้ก็ผมอาจจะไป แนะนำตัวไปรู้จักกับท่านอาจารย์โทนก่อนนะทุกคน
ท่านอาจารย์เนี่ย
ก็เดี๋ยวอาจ
ได้ยินดัง
คลิปหน้าหรือวันหน้าเนี่ยอาจจะให้อาจารย์โทนเนี่ย พาไปตามล่านะทุกคนไอคนเลี้ยงสมิงนะคือต้องจัดการให้หมดนะทุกคน ก็ตั้งแต่ที่น้องชายบอกว่า จัดการไอสมสมิงพันปีไปเนี่ย คือสมิงตัวอื่นเนี่ยคือแบบ
เขาเรียกว่าลูกอะไรของเขาไม่แน่ใจนะ
มันออกมามั่วซั่วหมดเลยนะ ออกมาไล่กินชาวบ้านเนี่ยอันนี้
ทุกคนเห็นหนามมันไหมไอ้คนเล็กๆเนี่ย แทงเข้าไปเนี่ย
นี่ทุกคน
เจ็บแล้วก็คันมากๆนะ
ต้องคอยดูหลังให้ดีนะทุกคน
เจ็บและคันมากๆทุกคน
อีกไกลไหมน้องพี
น่าจะไม่ไกลเท่าไหร่แล้วพี่
อืม ทุกคนก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ
ไปดูกันเลย
ต้องดูหลังให้ดีทุกคน
ไม่ใช่เถาวัลย์หนนะทุกคนแต่เถาวัลย์ต้นนี้น่าจะมี
ให้น้องชายเป็นคนนำทางก่อนนะ
มัน
ก็มีดก็พกอยู่ข้างเอวตลอดนะทุกคน แล้วก็ของขลังที่ท่านอาจารย์ผมให้มาก็พกมาด้วยนะ เพราะผมกับน้องชายเนี่ยได้จัดการ ไอ้สมิงที่มันเลี้ยงไว้เนี่ย ไปตัวหนึ่งแล้วนะ ผมว่ารอบเนี้ยมันน่าจะอาฆาตมากเลยทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะดักผม ตรงไหนหรือเปล่านะทุกคน
จริง ได้ยินเสียง
ฮะ ตรงไหน
เสียงฮู้ฮู้
ไม่รู้ว่าพี่ยังพี่ไม่นะ
เหมือนที่เราไปห้างนะ
ไม่รู้ว่า
เหมือน เหมือนเสียงมันฉลับเข้าหูผมเลย
ไอ้พวกนั้นอีกหรือเปล่า ที่เราเจอเมื่อวาน
เป็นไปได้พี่ ผมดูจากไม้เมื่อวานมันอะไม้มันน่าจะอาบยาพิษนะพี่
อืม
ถ้าโดนเนี่ยเป็นอัมพาตเลย ต้องระวังด้วย
ใช่ใช่ทุกคน มันจะตามมาอีกหรือเปล่าเนี่ยไอ้พวกนั้นอะทุกคน เหมือนน้องพีเนี่ยได้ยินเสียง เหมือนฮู้ฮู้อีกแล้วนะ เหมือนเสียงไอ้คนป่า
คืออะไร
พวกนั้นอีกแล้วนะ
เหมือนรอยลากอะไรเลยพี่ มาดูดิ ยาวเลยทุกคน
รอยอะไรอะ
เหมือนรอยเหมือนโดนใครโดนลากก็ไม่รู้ ตรงนู้นมันไม่มีแล้วนะดูโดนลากยาวไปเลย
ยาวเลยดูพี่
สุดแค่ตรงนั้นเองทุกคน สุดแค่ตรงนั้นเองนะฮะสุดแค่ตรงนั้น
พี่ว่าเดี๋ยวเรารีบเดินทางกันดีกว่ามั้ง
วันรีบไปหาท่าน
อืม
จานโทนดีกว่าไป
ก็เสียวไอ้พวกนี้เหมือนกันนะ ไอ้พวกคนป่าเมื่อวานน่ะ คือโชคดีมากนะทุกคนที่ผมกับน้องชายเนี่ยพกเนื้อมานะทุกคน คือเลยไม่โดนพวกมันเล่นงานนะ แต่ก็เกือบโดนเหมือนกัน ตอนที่ยังไม่ได้เอาเนื้อออกมาเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้อยู่ในป่าไผ่กันเลยนะทุกคนอืมถ้าเราไม่รู้เส้นทางเนี่ยเราหลงได้เลยนะพี่
อืม
มันแบบเป็นป่าไผ่แบบเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมดเลยอะ
อืมไม่ใช่เลย
ก็วันนี้ก็มาสามคนเนี่ย ก็ผมว่าก็ปลอดภัย กว่าเดิมนะทุกคน
มีร่องรอยการ
โอ้มีแต่ป่าไผ่ทั้งนั้นเลยทุกคนเลย
การที่มันทำให้เยอะมากครับพี่ร่องรอยอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันเยอะมากคือแบบอันตรายคูณร้อยไปเลยนะผมจะบอกให้ตอนนี้เนี่ยเรารีบไปหาท่านอาจารย์โทนกันก่อนดีกว่าพี่ใช่ปะเราต้องว่าปิดกล้องก่อนเลยเรารีบเดินไปเลยไหม
ไป ไปได้ได้ได้ไป
ไป ผมผมขอ
ไปทุกคนเดี๋ยว เราจะรีบเดินทางขึ้นไปหาอาจารย์โทนเลยนะ
แบบนี้
ผมอาจจะเปิดคลิปตอนที่เจออาจารย์โทนเลยนะทุกคนไปกันครับ
เออเฮ้ยพี่
ว่า
ผมมีเรื่องจะบอกอะ
ทำไม เรื่องอะไร
ผมทำลูกประคำพี่หายอะ
อ้าว
เก็บไว้ในกระเป๋าผมไม่ได้ตั้งใจเลย ตอนที่สู้กับสมิงอะ
อ้าวเหรอ ตกตกหรือเปล่า
ไม่รู้นะพี่ ตอนแรกผมกลับบ้านมันยังมีอยู่นะ
อืม
เหมือนผมจับมันก็ยังมีอยู่ พี่ลองดูดิ ของพี่หายปะ
เดี๋ยวของพี่อยู่ในกระเป๋าตลอดเลยไม่ไม่น่าจะหายนะพี่ว่าของพี่อะเออแต่ของพี่หายเหรอ
ของผมหายหายไปเลยพี่
ทุกคนคือตอนนี้ลูกประคำ
ลูกประคำก็ต้องหายลูกประคำหายเฉยเลย
ของน้องชายที่ผมให้พกติดตัวไปเนี่ยไม่รู้ว่าหล่นหายหรือเปล่านะอันนี้
อืม
ตอนที่สู้กับสมิงนะ
อืม
แต่ของผมเนี่ยคือยังอยู่นะในกระเป๋า พี่
อะไรพี่ เฮ้ย มันกลับไปหากันได้ไงวะพี่
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนที่อาจารย์ดำเนี่ยให้พี่มาเนี่ย เขาบอกว่า เออเนี่ย ลูกประคำเนี่ยสองเม็ดเนี่ยต้องอยู่คู่กันตลอด
อืม อ๋อ
ทุกคนคือผมให้น้องชายผมอะไปลูกหนึ่งนะ
อืม
แล้วตอนที่สู้กับสมิงน้องชายผมบอกว่ามันหล่นใช่ไหม
ใช่พี่เหมือนมันหายไป
แต่คือ ตอนเนี้ยมาอยู่ด้วยกันเฉยเลยนะทุกคนคืองงมาก
อืมผมว่า ไอ้ประคำนี่มันจะน่าจะเลือกเจ้าของพี่ คือแบบใครให้ไปคนนั้นมันต้องอยู่กับคนนั้นพี่นั่นมันจะแย่งไม่ได้
อืม พี่ก็ว่างั้น นี่ทุกคน คือกลับมาคู่กันเลยนะครับ อันนี้คือโคตรงงเลย
โคตรแปลกอะ
อืมนะก็เดี๋ยว เก็บไว้อยู่คู่กันนั่นแหละนะ
เก็บไว้ดีกว่าพี่
อืมก็ตอนนี้พวกผมก็มานั่งพักนี่นะเดี๋ยวสักพักเราก็จะขึ้นไป
อืม
แต่พี่แม่งก็งงมากเลยเนี่ยพี่บอกหายแต่
อืม มาอยู่เฉยเลยพี่
อืม
ผมจะบอกตั้งแต่วันนั้นแล้ว ผมไม่กล้าบอกไงกลัวพี่ด่า
อืม อืม
อันนี้ตั้งแต่วันนั้นพี่ก็ไม่ได้เปิดดูเลยใช่ไหม
พี่ไม่ได้เปิดเลย พี่ก็เก็บไว้ข้างหลังแบบ เออกลัวสมิงแบบจะจู่โจมข้างหลังไง
อืม อืม
พี่ก็เลยเก็บไว้ตลอดแล้วไม่ได้เปิดดูเลย
ถือว่าพี่
ก็ยังดีนะ
ใช่พี่
นึกว่าจะหายไปซะละ
โคตรแปลกทุกคน
ถ้าหายไปนี่พี่ก็จะโดนอาจารย์ดำว่าด้วย <laughs> ไม่ได้แล้วหรอกอ่าทุกคนไป เดี๋ยว เหนื่อยหายเหนื่อยยัง
หายเหนื่อยแล้วพี่
ไปทุกคนเดี๋ยว เรารีบเดินทางขึ้นไปหา อาจารย์โทนดีกว่าพี่เขาอยู่ข้างบนน่าจะอยู่ข้างบนไป
ใช่ ใช่พี่น่าจะอยู่ข้างบน
ทุกคนเดี๋ยว
ใช่ครับ
ไปกันครับ ขึ้นไปหาอาจารย์โทนเลยไปไปดิ
ผมว่าน่าจะอยู่ข้างบนแล้วนะ
ไปทุกคนก็น้องพีบอกว่าอาจารย์โทนน่าจะอยู่ด้านบนนะ
ไม่รู้ว่าถ้าเราทำโพสต์อยู่ไหนนะอืมที่เขาไว้เนี่ยที่เต็มด้วยนะ
ผมก็จะคุมหลังให้เหมือนเดิมนะทุกคน
ท่านอาจารย์
อยู่ไหม แกอยู่ไหมอะ
ไม่อยู่นะพี่ท่านอาจารย์โทน
อยู่หรือเปล่า ตอนนี้น้องชายก็
อาจารย์ครับ
ได้เรียกหาอาจารย์โทนนะทุกคน
อาจารย์ ท่านอาจารย์
เขาอยู่ตรงไหนครับ
ไหนของแก
เขาอยู่ตรงไหน ฮะ
น่าจะอยู่ข้างล่างครับพี่ เหมือนผมอาประจำเนี่ยเขาจะอยู่แถวนี้นะ
เอาเหรอ
อืมไม่รู้สึกไปไหนของแก
ตอนนี้จานโทนไม่อยู่ อยู่ไหมอะพี่
อะไรนะพี่
จานโทน
อยู่อยู่ผมว่าอยู่ ท่านอาจารย์
เดี๋ยวเราลองรอแกก่อนไหมเผื่อแก
นั่งรอ
มา
นั่งอยู่นาน
ตรงไหนอะที่แรกแกอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงนี้แหละพี่อยู่แถวนี้นะ
อืม เออเออทุกคน
เดี๋ยวพวกผมจะขอนั่งรอแกสักพักหนึ่งนะ
อืม ได้ได้ได้ก็ทุกคนตอนนี้พวกผมก็ได้นั่งรอ
สักพักหนึ่งแล้ว
อืม เดี๋ยวจะให้น้องพีเป็นคนเรียกท่านอาจารย์โทนนะเผื่อแกได้ยินนะทุกคน
เดี๋ยวก่อนท่านอาจารย์ เราก็รอกันได้สักพักหนึ่งเลยนะพี่
อืมเดี๋ยว
ใช่
รอให้น้องพีลองเรียกดูนะเผื่อแกออกมา
ท่านอาจารย์ อาจารย์
ใช่ใช่แกไหม
ใช่พี่เสียงนี้
น่าจะใช่พี่เสียงแกนะ
เสียงนี้เลยเหรอ
เอาอาจารย์จำผมไม่ได้เหรอ
นั่นใครอะเจ้าผีเหรอ
ไม่ใช่ผมแล้วจะเป็นใครอาจารย์
อ๋อคำนะ
ข้าลงไป
เดี๋ยวอาจารย์ลงมาเหรอ
เออรอรอข้าอยู่ตรงนั้นเลย
โอเคอาจารย์เดี๋ยวผมนั่งรอ
เฮ้ย
อาจารย์
แกมาแล้วดูทุกคน อ๋อนี่
อาจารย์สวัสดีครับ
เออสวัสดี
ใจ
อาจารย์ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับสวัสดีครับ
อาจารย์วันนี้ผมพาพี่ชายผมมารู้จักกับท่านอาจารย์อ่ะ
อ๋อทุกคน อ๋อ
อืมใครวะข้าไม่เคยเห็นหน้าเลย
พี่เขาชื่อแนะนำตัวหน่อยเนี่ย
ผมชื่อคิงครับ ท่านอาจารย์
อืมคิงเหรอ
ใช่ครับ
พี่มีเรื่องอยากให้เขาช่วยอะไรพี่ลองคุยกับเขาดู
ใช่ ก็ผมมีเรื่องอยากให้ท่านอาจารย์โทนช่วยอะครับ คือตอนเนี้ย มันมีไอ้คนเลี้ยงสมิงอะอยู่
เดี๋ยวผมก็จะ ยืนรอตรงนี้นะ
คนหนึ่งแล้วก็มันเลี้ยงมันได้ตอนเนี้ยที่ผมเห็นนะ มันเลี้ยงสมิงไว้ตัวหนึ่งแต่อีกตัวหนึ่งอะผมกับน้องพีอะได้ฆ่าไปแล้วครับ
อืม
แต่คนเลี้ยงสมิงเนี่ยมันฆ่ายากมากเลย ผมอยากให้ท่านน่ะเป็นคนไปช่วยผมหน่อยใช่
คนเลี้ยงสมิงเหรอ
ใช่ครับ
ได้เดี๋ยวข้าจะช่วยเอง เพราะว่าข้าก็ได้ยินชื่อเสียงมันอยู่
อืม โอ
อืม
้
อาจารย์ไหวเปล่า
อุ้ย ตอนเนี้ย
อืม
ข้าจำศีลตอนนี้พลังข้าแก่กล้าขึ้นมาแล้ว
อื
โอ้
ม ไม่ใช่ไปถึงนี่วิ่งไม่เอานะอาจารย์
เขา
อุ้ย คนอย่างข้า อาจารย์โทนไม่มีหรอกวิ่งหนีเสือสมิงอะ
อืม
โอ้ครับ ผมหยอกเล่นนะอาจารย์ใจเย็น
อืมทุกคน
อืม
โอ้นี่ก็เป็นครั้งแรกเลย ที่ได้เจอ
เออแล้วไอ้คนนั้นล่ะทำไมไปนั่งอยู่ตรงนั้นล่ะ
ท่านอาจารย์โท อืม
อืม
ๆเขาเขินอาจารย์
ข้าเคยเห็นแล้วนะ
ใช่ครับ
โอ้ทุกคน
อืม วันเนี้ยข้ามีของจะมาคืนเองด้วย
โอ้ย
ของอะไรอาจารย์
ของ
แร่ดำทมินเองจำได้หรือเปล่า
จำได้ดิอาจารย์ที่โดนโกงไปอ่ะ
อืม ข้า
อืม
สามารถเอามาให้เองได้นะ
อืม
ใช่เหรอ
ใช่พี่โดนโกงไป เขาไม่ให้ตังค์ผมไงเขาเอาไปแต่ไม่ได้เอาให้ตังค์ผม
อืม อืมอืม
ข้าจะเอามาให้เองได้ แต่ว่า เองอะเป็นคนสุดท้ายที่ข้าจะเอามาให้
อืม
อืม
แล้วอาจารย์เอามาได้ไงอ่ะ
อืมเดี๋ยวเองก็รู้
ครับผม
โอ้โอ้ครั้งแรกเลยนะที่เจอแก
อืม
นี่ไง
อืมไปดูว่าใช่ไหม
รองเท้าเลย
ทุกคน เดี๋ยวระหว่างรอ
และนี่
น้องพีกับอาจารย์
แม่ดำทมิน
คุยธุระกันนะทุกคน
ถ้าตกไปอยู่ในมือคนชั่ว ข้าก็สามารถเอามาให้เองได้
ก็รออย่างเดียวนะครับตอนนี้ อ๋อ ครับท่านอาจารย์
แต่ถ้าหายไปด้วยไม่รู้สาเหตุ ข้าก็ไม่สามารถเอามาให้เองได้
อืมขอบคุณครับ เฮ้ย ใช่เลยพี่
ใช่เหรอ
ผมเอาให้ดู ขอบคุณมากครับอาจารย์
อืมไม่เป็นไร
เอ้ยคืออะไรอ่ะ
อันนี้เนี่ย คือภารกิจที่ภารชายผมภารกิจไปเอามาจาก เป็นฝูงผีป่าพี่ ที่ต้องไปตอนมืดนี้พี่
อืม อ๋อ
ท่านได้เอาไปให้ขายไงท่าน แต่ว่าผมด้วยซื้อด้วยแหละ
อืม
เลยโดนโกงไป
อืม นี่นะทุกคน คือเม็ดจะสีดำดำเลยนะ คือแปลก
มินดำอ่ะ คือสีดำนะ
อืม แปลกแปลกมากนะครับ ทุกคน คือผมไม่เคยเห็นเหมือนกัน แบบนี้ คือจะเหมือนหินก็ไม่ใช่นะ
ใช่
อืม
ขอบคุณมากท่านอาจารย์
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม ท่านอาจารย์อยู่นี่นะอยู่คนเดียวเหรออืม
ใช่ส่วนมากท่านนอนคนเดียว
อืม
เดี๋ยวไงข้าจะจัดการให้
อาจารย์ก็ไปกับพวกผมเลย
ได้ได้ได้
ได้ครับอาจารย์
อืม
เจ้าเลย
ทุกคน
อาจารย์โทนคนนี้
เดี๋ยว
สูงสุดแล้วนะ
ท่านอาจารย์โทนเนี่ยเดี๋ยวจะไปจัดการให้นะทุกคน คือพวกมันเนี่ยต้องจัดการให้หมดนะ ปล่อยไว้ไม่ได้ละพรุ่งนี้ คือมันกินชาวบ้านแล้วมันทำร้ายชาวบ้านเนี่ยไปหลายคนแล้วนะทุกคน ก็ผมขอบคุณท่านอาจารย์โทนอีกครั้งนะครับที่มา
ขอบคุณมากๆนะครับท่าน
จะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ขอบคุณนะครับ
ช่วยผม ก็
อุตส่าห์มาหาข้าถึงที่นี่
ครับผม
ข้าก็จะช่วย
อืม
อืมดีเลย
อืมเอ้า แล้วอาจารย์ไม่เข้าไปอยู่ในเมืองกับลูกอ่ะ
อืมข้าก็ไม่อยากจะเล่าหรอกนะแต่เมื่อเอ็งถามมาขนาดนี้ข้าก็ต้องจำเป็นต้องพูด
อืม
อ้อ
อืม
ลูกชายข้าก็ได้ยึดเมืองของข้าไปและให้ข้าเนรเทศออกมาจากเมือง
เอาอาจารย์โหดขนาดนี้อาจารย์สู้มันไม่ไหวเหรอ
ข้าก็ยอมไป ข้าก็
อืม
ลูกชายอะนะ ข้าก็ไม่อยากจะอืมนั่นแหละ
อืม ครับผมท่านอาจารย์โหดอยู่แล้ว เดี๋ยวผมมาเยี่ยมหาบ่อยๆครับ
อืม
ไปงั้นเราไปกันดีกว่า อย่าไปเครียดดีกว่าอาจารย์
ไป
อยู่กับผมไม่มีเครียดคน
ไปแล้ว
ไปทุกคน
อื้อหืออาจารย์ลงมาได้ปะเนี่ย ต้องอุ้มเปล่า
อุ้ย ไม่เป็นไรเราลงได้
แล้วเอาไงพี่
อืม
อาจารย์จะอันนี้ไหมเตรียมอะไรไหมหึ
โอ้ยท่าน
รอแกทำพิธีอะไรปะ
ท่านอาจารย์แบบโหดเลยพี่ เดี๋ยวรอดูเลยดีกว่า
อืม อืม
เตะสมิงเป็นขนุนอะ
โห เดี๋ยวเราก็
สมิงเป็นขนุนเลย
อันนี้ สนับสนุนด้านหลังดีกว่า
ใช่ไปเราเดินตามท่านอาจารย์ดีกว่าพี่
ไป แล้วตอนนี้ท่านอาจารย์จะพาเราไปไหนเนี่ย
ผมว่าท่านน่าจะรู้ว่ามันอยู่ไหน
อืม
เพราะท่านเนี่ยคือแบบ ที่ผมรู้จักท่านมาเนี่ย ท่านแบบล่าสมิงตลอดเลยพี่
อืมไปอย่างนั้นก็ทุกคนเดี๋ยวตามอาจารย์ทนไปกันเลยดีกว่า
อื้อหือ
ไป พี่นำเลย เดี๋ยวพี่ดูหลังนะ
ได้พี่
ไปยกเดี๋ยวผมจะเป็นคนดูหลังให้เหมือนเดิมนะทุกคน
อาจารย์ผมมีอย่างหนึ่งมาให้ท่านอาจารย์ลอง
อะไรนี่
นี่ของดีเมืองมนุษย์
ไปยาดมทุกคน
อะไรของเองวะ
จะให้อาจารย์ลองยาดมนะ
ยาดม เวลาอาจารย์ปวดหัวหรือว่าอะไรเนี่ย อาจารย์แค่ดมเนี่ย เดี๋ยวอาจารย์รู้เรื่อง
อย่าดมเลย
เอออาจารย์ลองสูดดูตรงจมูกนะเอาลองดมดู
โอ้นี่มันของดีจากเมืองมนุษย์ชัดๆเลย
อ่าใช่แล้วท่านอาจารย์นะผมให้
อืมข้าไม่เคยเห็นเลยว่ะอืมมีอักขระอะไรก็ไม่รู้นะ
ไม่ใช่อาจารย์เรียกว่าโป๊ยเซียน
อืม โอ้ยจริง
อืมอาจารย์น่าจะติดใจนะ
นี่เขารู้ใช่ไหมพี่ ว่าสมิงอยู่ไหน
ใช่ ผมว่า แล้วอาจารย์รู้ไหมอาจารย์พาผมไปเนี่ย
ข้ารู้ว่ามันอยู่ไหน
อาจารย์ไหวปะเนี่ย
อืม
ไหว
เอาดีๆ
ทำไมจะไม่ไหววะ
เอ้ยหยอกหยอกครับหยอกครับ
ไปไปไปทุกคน
เดี๋ยวผมว่า รอให้ถึงเดี๋ยวเรา
อืม
ตัดภาพไปคลิปต่อไปกันนี้ดีกว่าไหมพี่เดี๋ยวคลิป
อืม
ที่สองเนี่ยใช่
นี้จะยาวเกินไป
ใช่ ทุกคนเดี๋ยว
เจอที่
พวกผมจะเดินทางไปก่อนนะ เดี๋ยวไปดูว่าพวกมันเนี่ย
ได้
อาศัยกันอยู่ที่ไหน แต่ตอนเนี้ยอาจารย์โทนรู้แล้วว่าพวกมันเนี่ย อยู่กบดานอยู่ที่ไหน
อืม
เดี๋ยวคลิปเนี้ยอาจจะจบแค่นี้ก่อนนะทุกคน
อืมใช่
ก็เดี๋ยว ผม เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าดีกว่านะ
ได้ดิ
EP สองเนี่ย
อืม EP สองดีกว่า ไปทุกคน
เลือดมันจะยาวเกินไปนะ